สวัสดีค่ะ พี่อีทนะคะ เป็นช่างประจำร้าน WISA Hair Studio ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ออฟค่ะ เป็นเจ้าของร้าน WISA Hair Studio ค่ะ
รู้จักทางโซเชียลค่ะ
พี่ออฟเคยใช้ผลิตภัณฑ์นิกาโอะจากร้านซาลอนทั่วไปมาก่อนนะคะ ก็เลยติดใจเรื่องคุณภาพและพอมีซาลอนของตัวเองก็เลยเลือกใช้นิกาโอะค่ะ
ได้เรียนรู้จากการทำสีผมจากอาจารย์เยอะมากเลยค่ะวันนี้ แต่ที่ได้ทดลองใช้วันนี้มีการทำสีผม กลิ่นไม่มีเลยค่ะ เป็นไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเลยค่ะ ไม่มีการระคายเคืองหนังศีรษะ สีผมละมุนมาก สวยมากค่ะ จริงๆชอบทุกตัวเลยค่ะ แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือครีมเปลี่ยนสีผม ที่อาจารย์ลองทำให้วันนี้ อยากแนะนำให้เพื่อนๆ อาชีพเดียวกันกับเรา หรืออาชีพช่างทำผมเหมือนกับเราเนี่ยได้ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเลย แล้วก็ไม่มีสาร ที่ตกค้างบนหนังศีรษะเรามันแบบไม่ระคายเคืองเลยค่ะ
พี่ออฟ หลายๆตัวของนิกาโอะพี่ออฟชอบนะคะ แต่จากการที่ได้สอบถามทั้งลูกค้าแล้วก็ช่างของทางที่ร้านนะคะ ครีมยืดก็เป็นตัวที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งบางครั้งเราคิดว่านิกาโอะเนี่ยเด่นด้านสีแต่จริงๆแล้วอยากจะขอแนะนำว่าครีมยืดก็คุ้มค่าคุ้มราคากับราคาที่ลูกค้าจ่ายไปด้วยค่ะ ค่ะร้าน WISA Hair Studio ตอนนี้มี 2 สาขานะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่ในซอยราชวิถี 7 และสาขาที่แยกเกษตรอยู่ที่คอนโดศุภาลัยปาร์คเกษตรค่ะ